แวะ EP37 Sakadlongview art homestay homestay นี้ตั้งอยู่บนดอยสะกาดจังหวัดน่านนะครับ ทางเข้าจะแคบแล้วก็ชันหน่อยนะครับ ถึงแล้วครับ ไปดูภายในห้องกันนะครับ ที่นี่ตกแต่งสวยมาก ใหม่และสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ปลั๊กไฟไดร์เป่าผมพร้อม บรรยากาศหน้าห้องนะครับ ที่จะมีห้องใหญ่อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็พร้อมระเบียง แต่พอดีห้องจองเต็มนะครับ เลยได้พักชั้นนี้นะครับ เปิดหน้าห้องมาก็เจอแล้วครับ บรรยากาศหลักล้าน ที่นี่เขามีมอไซค์ให้ยืมด้วยนะครับ งั้นขอยืมแวะไปแอวหน่อยนะครับ ตกเย็นมาก็สั่งชุดหมูกระทะนะครับ ตอนแรกคิดว่าแพงมาก ชุดละ 450 แต่พอเจ้าของมาเสิร์ฟนะครับ กิน 2 คนแทบไม่หมดนะครับ คุ้มสุดๆเลยครับ เติมเก๊กฮวยนิดนึง ที่นี่ผมพัก 2 คืนนะครับ อีกคืนนึงก็เลยจัดหมูกระทะอีกชุดมาเลยครับ อยากจะบอกว่าหมูนุ่มอร่อยมากครับ พร้อมกับบรรยากาศเย็นๆไม่ถึง 10 องศา นี่แหละครับ หมูกระทะบนดอย ความหอมของหมูกระทะ จนมีเด็กเอ็นมานั่งเฝ้านะครับ โอเคแบ่งให้ก็ได้ และที่นี่ยังมีแมวเอ็นด้วยนะ ชื่อน้องโควิดกับถุงพลาสติกตุกปุ๊กมากครับ ตื่นมาตอนเช้าๆนะครับ จิบกาแฟไปชมบรรยากาศไปที่สุดแล้วครับใครที่หาที่พักบนดอยสะกาดแนะนำที่นี่เลยครับ Sakadlongview art homestay แล้วมาพักกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ